สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็น ใครไม่มีความรักข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องราวที่อาจจะ toxic เนาะ อะไรดีเอาไปปรับใช้อะไรไม่ดีปล่อยผ่านไปนะคะ ให้รับแต่พลังงานที่ดีชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลานะคะ ก็เรื่องราวสลับกันได้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ดูเป็นแค่แนวทางนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้ว ราคาค่าครูมี สามสิบ นาที ห้าร้อย บาทและ สามร้อย บาทนะคะ เลือกที่ตรงกับคุณแล้วกันก็มาเลือกดูเอานะคะ ก็ทักไลน์มาได้เลยค่ะ หรือใครที่แอดไลน์ไม่เป็นเข้าไปใต้ใต้คลิปนี้นะคะ มีลิงก์ให้กดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะนะพลังงานอยู่ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนาค่ะ มาดูกันเนาะ เรื่องราวที่ผ่านมาของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างอ่ะพลอยรับสอนอ่านไพ่ด้วยนะคะ ใครอยากเรียนอ่านไพ่ก็แอดไลน์มาได้เหมือนกันค่ะ เรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยการอิสระของใครบางคนเนี่ยอืม The World เข้ามาเนี่ย เรื่องราวพวกนี้นะของคุณโอ้โหมีดาบมาเยอะเลย มีคนพยายามอยากเคลียร์ใจนะฮะมีคนที่ทำตัวอิสระมากๆ แล้วก็ต่อต้านกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพิกเฉยกับความรู้สึกของใครบางคน การเดินหนีหันหลังให้ด้วยความไม่สนใจ ทั้งที่ยังถือไว้นะคะแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะเพิกเฉยต่อความรู้สึกมีทั้งคิงถือดาบขึ้นมาแล้วก็คิงไม้ค่ะ ถือไว้ค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของงานด้วย เขาอาจจะทำงาน มีใครคนใดคนหนึ่งทำงานเป็นคนของสังคม มีหน้ามีตานะคะ คนหนึ่งอาจจะทำงานออนไลน์โซเชียลหรือเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ มีความเพิกเฉยต่อกันนะคะทำตัวอิสระไม่สนใจไม่แคร์นะไม่แคร์ความรู้สึกหันหลังให้อีกคนหนึ่งก็เฝ้ามองตามว่าเอออยากจะพูดคุยอยากจะเคลียร์ความรู้สึกนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าพวกคุณเงียบใส่กันหรือเปล่า แต่การที่ไพ่ของ มันมีไพ่ที่แบบ รู้สึกว่าคนหนึ่งพยายามมากๆ แล้วก็พยายามจะเคลียร์ใจนะคะพยายามจะเคลียร์ใจอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนได้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูกันว่าฝั่งคุณเป็นยังไงบ้าง และฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะขอไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ห้าใบค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ห้าใบนะคะ พลอยหายไปนานเนาะพอดีมีภารกิจเยอะแยะมากมายนะคะคือเอาง่ายๆช่างก่อสร้างค่ะกำลังก่อสร้างบ้านแล้วเขาก็ตัดเหล็กเขาก็โอ้ทำสารพัดแล้วมันเสียงดังมากพลอยก็ทำงานไม่ได้เลยค่ะนะมาดูกันเนาะชาวราศีกันย์ขอโทษที่หายไปนะคะก็ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าฝากคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะใครที่เข้ามาใหม่เนาะ คนที่ติดตามมาตลอดก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้ของคุณห้าใบเนาะชาวราศีกันย์ได้ไพ่ The Fool ห้าถ้วยเอ่อ Devil ห้าเหรียญแล้วก็หนึ่งดาบค่ะ มาดูคู่กรณีของคุณนะฮะ เอ่อ Devil อาจเป็นชาวราศีมังกรได้นะคะอ่าคู่กรณีได้ไพ่สิบเหรียญได้ไพ่สามถ้วยนะฮะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้าอ้าวไพ่เขาทำไมดีจังนะฮะหนึ่งเหรียญเออเด็กถือเหรียญขออภัยค่ะเด็กถือเหรียญแล้วก็ห้าดาบนะฮะห้าดาบ เอ่อ พลอยมองว่าชาวราศีกันในช่วงนี้คุณได้ไพ่ตัวตนเป็นไพ่ The Fool นะ The Fool แปลว่าอิสระ คุณอาจจะทุกข์คุณอาจจะเจอเรื่องราวมากมายหลายอย่างมาในช่วงเวลานี้เพราะมากับไพ่ห้าถ้วยเพราะว่าเป็นไพ่ของความคิดคุณรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาคุณเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างการถูกทำลับหลังก็ได้หรือคุณทำอะไรที่มันผิดพลาดไปแต่วันนี้พอเห็น The Fool เกิดขึ้น The Fool แปลว่า เอ่อเด็กที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความอิสระแล้วผจญภัยแล้วไม่เอากับสิ่งที่อยู่เบื้องหลังนะก็คือสนุกสนานไปนะทิ้งความทุกข์ไว้ถึงแม้มันจะมีความคิดที่ยังทุกข์ยังเสียใจแต่พลอยมองว่าคุณจะเริ่มปล่อยมันไปนะให้ตัวเองหลุดพ้นแล้วก็ปล่อยปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลังละนะคะทีนี้ไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกของคุณ Devil อะค่ะ Devil ยังมีความผูกพันยังมีความรุ่มหลงในเรื่องอ่ะสิบแปดบวกแล้วกันนะยังมีความต้องการแรงปรารถนาซึ่งกันและกันยังมีความผูกพันผูกมัดบางคนอย่างที่พลอยบอกอาจทำงานร่วมกันอาจเป็นหุ้นส่วน อาจเป็นความผูกพันที่มายาวนานและอาจจะต่างคนต่างมีคู่หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะคุณยังรู้สึกผูกมัดกับเขาอยู่ยังมีความต้องการเขาอยู่ถึงแม้ว่าอดีตที่ผ่านมาไพ่ห้าเหรียญเกิดขึ้นไพ่ห้าเหรียญบ่งบอกถึงความขาดนะคะขาดการเอาใจใส่ขาดความรักทำอะไรให้กันเหมือนไม่ไม่เติมเต็มอีกแล้วคนหนึ่งคิดอย่างอีกคนคิดอย่างนะมีความขาดเห็นไหมฮะนะความขาดที่เกิดขึ้นแต่พลอยว่าถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าเออทั้งความคิดอดีตหรือปัจจุบันเอ่อจิตใต้สำนึกของคุณเป็นยังไงแต่ว่าพลอยดูแนวโน้มกับตัวตนของคุณคือคุณจะอดทน เออคุณจะเริ่มตั้งดาบแล้วอดทนจนกว่าคุณจะผ่านอุปสรรคไปได้อดทนจนกว่าคุณจะ ชนะกับเรื่องที่คุณกำลังเจอนะชาวราศีกันย์กำลังจะเอ่อปล่อยแล้วนะไม่ทนอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออทีนี้มาดูคู่กรณีของคุณค่ะดูเขานะอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเพราะไพ่สิบเหรียญเกิดขึ้นนะสิบเหรียญเกิดขึ้น ไพ่บอกว่าอะไร เขาอาจจะช่วงเนี้ยไปโฟกัสที่การเงิน ไปโฟกัสที่ครอบครัวของเขา หรือไปโฟกัสที่ความแบบ เอ่อ ความสุขของครอบครัวเขานะคะฉะนั้นธุรกิจการงานของเขาด้วยก็ได้นะ ฉะนั้นเขาก็เริ่มที่จะแบบให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็เออช่วงนี้เขาอาจจะ เน้นเรื่องของการเงินนะคะ เพื่อเอ่อกลบเกลื่อนอะไรหรือเปล่า เพราะว่าไพ่บอกว่าจริงๆอ่ะ สามถ้วยเกิดขึ้น ความรู้สึกนึกคิดของเขามีสามถ้วย มีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์หรือเปล่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่เขากำลังคิดที่จะได้เจอได้เจอหรือเฉลิมฉลอง ช่วงนี้เหมือนกับ หาอะไรที่ให้เป็นความสุขของตัวเอง เพราะว่าไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกของเขายังเป็นสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคือเปิดกิจการ นะ สร้างกิจการหรือการลงเอยแต่งงานมีครอบครัวหรือทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะ ฉะนั้นพลอยมองว่ามีเรื่องบ้านด้วย อาจจะกำลังคิดจะซื้อบ้านหรือมีใครที่กำลังเอ่อจะสร้างบ้านก็ได้นะ ไพ่บอกว่าเขายังคิดอยู่จิตใต้สำนึกแล้วก็การเฉลิมฉลองความสุขอะค่ะ แต่พลอยมองว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณห้าเหรียญมันถือมันรู้สึกขาดขาดอะไรบางอย่าง แต่เขามีเรื่องของคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีเรื่องของการยังถือความรู้สึกไว้ ไม่รู้เขานึกถึงใครหรือ คิดอะไรนะ แต่ว่าความรู้สึกของเขาเขายังถือไว้ แต่การแสดงออกของเขาคือแสดงออกแบบมีความสุขนะ แสดงออกแบบมีความสุข แสดงออกแบบเอ่อชีวิตที่ให้คนอื่นเห็นว่าเอ่อ สบายๆนะ สบายๆ ปล่อยทุกอย่างได้ สิบเหรียญก็คือไปโฟกัสที่ธุรกิจครอบครัว แต่ว่าไพ่แนวโน้มของเขามันค่อนข้างที่จะแบบ อ่ะครอบครัวก็มานะ ความสัมพันธ์ที่เอ่อคนรอบข้างดีนะ แต่จริงๆเขาอาจจะเริ่มมองหาแล้วนะ เริ่มมองหาการหายไปของใครบางคน ฉะนั้นเอ่อชาวราศีกันย์คุณเป็น The Fool พลอยมองว่าคุณเป็น The Fool เขาอาจจะกำลังเริ่มมองหันกลับมามองคุณแล้วก็ได้ หรือสลับกันด้วยก็ได้ว่าเขากำลังเลือกที่จะเดิน อ่า ไพ่ใบนี้มันแปลได้สองทางอะเนาะ มันก็จะแปลว่าเขากำลังหันมองกลับมาหรือเปล่าว่ามีใครคนนึงกำลังจะหายไปจากชีวิตเขาแล้ว หรือเขาบอกว่าเขาไม่ทนแล้วนะ เขาขอถอยออกไปดีกว่าอะไรอย่างนี้ เราขยายนิดนึงเนาะ ขอขยายใบนี้ว่าความจริงแล้วเขาคิดยังไงกันแน่ คิงเหรียญนะ เราก็แปดถ้วยนะ เขาเพิกเฉยนะ แปดถ้วยตัวเขาเองก็ได้นะ มองว่าเป็นตัวเขาเองนั่นแหละ เพิกเฉย พลอยมองว่าเขาเพิกเฉยไม่ว่า เอ่อคนหนึ่งจะเดินหายไปจากเขาหรือ เขากำลังจะเลือกที่จะเดินหายไปจากใครนะฉะนั้นมันเป็นแปดถ้วยแปดถ้วยมันคือการเว้นระยะของความสัมพันธ์นะฉะนั้นเขาเลือกที่จะเพิกเฉยค่ะแล้วไปโฟกัสที่สิ่งอื่นนะอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้นะที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเป็นใครก็ได้นะคะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เอ่อเราอ่านมาเนี่ยเขาคิดมันใช่ตัวคุณหรือเปล่านะคะมาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นเนี่ย รู้สึกนึกคิดยังไงนะกับชาวราศีกันที่เป็นอยู่ณเวลานี้ขอดูความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อชาวราศีกันณเวลานี้นะขณะนี้คุณหลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาก็ได้นะคะแต่มันเป็นแค่เรื่องราวโดยรวมเนาะอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะมาดูกันว่าเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีกันอ่ะไพ่ The Hermit ขึ้นมาก็เป็นชาวราศีกันเองนะคะไพ่ The Magician ขึ้นมาโอ้ Major สองใบแล้วนะแล้วก็ไพ่ Death นะคะโอ้ขอขยาย Death หน่อยค่ะขอขยาย Death หน่อย สามเหรียญเขาบอกว่านะอ่าสิ่งที่เขาคิดอะเป็นคุณแหละเพราะไพ่ชาวราศีกันขึ้นมาเลยไพ่ Death อาจเป็นชาวราศีพิจิกได้ด้วยนะคะไพ่บอกว่าอะไรเขาที่เขารู้สึกเพราะว่าเออมันมีความที่แบบ รู้อะว่าชาวราศีกันคุณมี Devil อยู่เขารู้ว่าคุณยังมีความต้องการยังมันยังตัดกันไม่ได้สักทีไม่ว่ากี่ครั้งกี่หนนะมันยังตัดกันไม่ได้สักทีและเขารู้ว่า การเคลื่อนไหวของคุณเขารู้หมดเลยนะคะเขารู้หมดเลยแล้วคุณก็อยู่ในพื้นที่เขาเลือกที่จะเงียบค่ะเลือกที่จะเงียบและเขาคิดว่าวันหนึ่งมันจะแก้ไขได้มันยังคงมี The Magician ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกคุณได้ไพ่ Death มันคือการเปลี่ยนแปลง The Magician ก็คือคนที่เอ่อฉลาดรอบรู้แก้ไขสถานการณ์เก่งเขาบอกว่าเหมือนเขาเป็นแบบ เออจอมขมังเวทพ่อมดอะไรเงี้ยเขาสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้แต่เขาเลือกที่จะยังไม่ทำเพราะพอเห็นแล้วว่ามันมีคิงเหรียญหรือสิบเหรียญที่เขาแบบพยายามไปโฟกัสที่สิ่งอื่นก่อนแล้วก็ไพ่บอกว่าเอ่อขยาย Death ออกมาเป็นสามเหรียญมันยังมีเกณฑ์ว่ายังที่จะหันกลับมาพูดคุยมาตกลงมาเคลียร์กันได้นะคะฉะนั้นเขาเลือกที่จะ The Hermit อะคือเฉยไว้ก่อนนะ The The Hermit คือการขยับทำอะไรช้าๆคิดวางแผนทำแบบช้าๆนะฮะเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะฮะ เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับ คนที่ทำอะไรช้าๆชอบสั่งชอบสอนคนอื่นหรือตัวเขาเป็นก็ได้นะคือเป็นคนที่แบบเออเหมือนเป็นครูเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะทำงานด้าน หมอพยาบาลนี้ด้วยก็ได้นะคะอ่ะมาดูแล้วคุณล่ะคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาตอนนี้นะคะขอดูหน่อยค่ะขอความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีกันย์นะคะ ที่มีต่อคนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นนะคะขอดูหน่อยค่ะว่าชาวราศีกันย์คุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาอยู่นะคะขอดูหน่อยค่ะ ควีนถือไม้นะคะ The Chariot อาจเป็นชาวต่างชาติชาวราศีกรกฎได้นะคะชาวต่างชาติได้คนที่ทำงานด้านการเดินทางไปนู่นมานี่ชอบชอบสังคมเออเขาเรียกว่าไม่ค่อยอยู่กับที่มากกว่านะไม่ค่อยอยู่กับที่อาจจะทำงานด้านการ ขับรถหรือไปต่างจังหวัดบ่อยๆไปต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะเนาะอ่านะเขาบอกว่าถึงแม้คุณจะมีความมั่นใจมากนะชาวราศีกันย์ควีนถือไม้นะแต่คุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้เออทำให้คุณรู้สึกว่า The Chariot เขาชอบเอาชนะเขาแข็งเกินไปเขาแบบของคุณน่ะอืมเก่งทุกด้านนะอาจจะเป็นคนที่ทำงานดีมีหน้ามีตามีงานที่ดีนะชาวราศีกันย์แต่พอเรื่องของคนคนนี้นะเหมือนคุณแพ้ทางเขาอะเขาเป็น The Chariot เนาะเขาไม่ค่อยได้อยู่กับที่หรือเขาเป็นคนที่แบบ The Chariot เป็นนักรบนักรบก็เหมือนแบบชอบเอาชนะดูแข็งดูแบบไม่อ่อนโยนให้คุณคุณรู้สึกว่าคุณคบกับเขาคุณเครียดช่วงเวลานี้คุณรู้สึกว่าคุณเหงามากๆนะคะ คุณเหงามากๆและกำลังแบบ เออเรื่องของเขาอ่ะมันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเครียดทำให้นอนไม่หลับนะถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองคุณแหมๆแบบดูแก่งดูดูเข้มแข็งเลยเป็นควีนถือไม้นะคะเป็นแบบราชินีเลยนะคะหรือจะเป็นผู้ชายก็ได้คุณดู ในสายตาคนอื่นเหมือนคุณไม่มีความทุกข์แต่จริงๆแล้วว่าเรื่องคนคนนี้ทำให้คุณทุกข์มากๆนะคะนะเห็นไหมนะเขาแบบ เออพูดคุยกับคนได้มากมายแต่กลับทำให้คุณเครียดเขามีความแบบมั่นใจในตัวเองมีความแบบเออเขาเรียกว่าอะไร สนุกสนานไปอะแต่ไม่ได้หันกลับมามองคุณนั้นคุณคุณรู้สึกกับเขาแบบนั้นเลยตอนนี้ว่าเขาคือคนที่ทำให้คุณทุกข์จริงๆอะนะอ่ะมาดูกันต่อนะฮะมาดูกันต่อ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ามีหัวข้อใหม่ดีกว่านะฮะว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะเขาจะทำยังไงต่อไป นะ เกี่ยวกับคุณเขาจะทำยังไงต่อไปนะไพ่ใบเนี้ยอ่าสำรับเนี้ยพลอยเพิ่งซื้อมาใหม่ นะแล้วมันก็ใช้ยากมากเนี่ยมันเป็นพลาสติกมันก็จะร่วงอยู่เรื่อยเลยนะอ่ะมาดูกันนะฮะ เอาสำรับนี้ดีกว่า มาดูกันค่ะว่า เขานะ ในสิ่งที่เขาจะทำ จากนี้ไปเขาจะทำยังไงเกี่ยวกับคุณนะฮะ เขาจะแก้ไขเรื่องบางเรื่องนะ แล้วก็ คิดว่าถึงแม้ว่าคุณกับเขา จะต่างกันมากๆถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์นี้นะ เห็นไหมความรู้สึกที่มีมันมีตรงกันนะแต่ถึงแม้ว่าทางสังคมเอ่ยสิ่งรอบข้างเอ่ยที่มันไม่ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่เขารู้สึกว่า คุณกับเขายังมีความรู้สึกที่มันมันเป็น มันตรงกันอยู่ถึงแม้ว่ามันมีความแตกต่างบางสิ่งบางอย่างถึงแม้ว่ามันจะ เป็นปัญหาค่อนข้างแกะยากเคลียร์ยากแต่พลอยมองว่า เออ เขาก็จะไม่ปล่อยให้มันจบไป อย่างเงี้ยค่ะถ้าว่าวันหนึ่งคุณแบบเพิกเฉยมากๆเขาเองอาจจะนะวนเวียนกลับมาก็ได้นะสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือพยายามแก้ในเรื่องบางเรื่อง อาจจะถ้าคุณจะหายไปจริงๆเขาอาจจะแก้ไขเขาอาจจะพยายามกลับมาก็ได้นะฉะนั้นมองว่าเขามีความคิดที่จะแก้ไขเรื่องบางเรื่องอยู่กับความสัมพันธ์ เขาอาจจะรู้สึกได้ว่า คุณกำลังจะหายไปจริงๆแล้วคุณเฉยต่อเขา มากแล้วเขาอาจจะวนกลับมา แล้วมาทำให้คุณเจ็บปวดเหมือนเดิมก็ได้นะชาวราศีกันอ่ะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะฮะ อ่ะ ประจำวันที่หนึ่งถึง สิบห้ามิถุนาสองห้าหกห้านะคะพลอยพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าพลอยเป็นคนที่ตัดต่อคลิปไม่เป็นจะบอกกันบ่อยๆเนาะตัดต่อไม่เป็นค่ะไปตามสภาพเลยนะคะขอดูแนวโน้มในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนาหน่อยค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่รอคนหายไปนะก็มีเกณฑ์จะกลับมาไหมเดี๋ยวเรามาถามคำถามกันดีกว่าเนาะขอดูหน่อยค่ะว่าแนวโน้มรวมๆจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่ตอนนี้สี่เหรียญนะคะสี่เหรียญ The Tower อืมมาทำไมเนี่ยสองถ้วยอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้นะฮะทำไมเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะเข้าใจแล้วค่ะนะเข้าใจแล้วว่าสี่เหรียญมันแปลว่า อ่ะแป๊บนึงนะนาฬิกาปลุกดังซะแล้วนะคะ เอ่อสี่เหรียญมันแปลว่า การกอดความรู้สึกไว้ไม่มีใครในความสัมพันธ์นี้ เอ่อไม่ถูกทิ้งไปยังคงกอดไว้ เรื่องที่ ให้ระวังการทะเลาะนะ บางคู่บางคนนะแต่บางคนที่ทะเลาะไปแล้วนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว พวกคุณยังตัดกันไม่ได้หรอกค่ะ The Tower รุนแรงนะ รุนแรงแต่พลอยมองว่า อาจจะคู่ใหม่ๆที่ยังไม่ทะเลาะกัน ระวังการทะเลาะกัน แต่คู่ที่ทะเลาะกันไปแล้ว มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้หันกลับมา หันกลับมาพูดมาคุยกัน ยังมีความรักอยู่ตรงกลางค่ะ ถึงแม้จะรู้สึกว่ามันเป็นรักที่ไม่เท่ากันจะถูกหันกลับมา บางคู่เอากรณีคนที่ยังไม่ได้ทะเลาะกัน พลอยแนะนำนะคะแนะนำให้ทำใจให้นิ่งๆมากๆนะคะอะไรที่มันจะเกิดขึ้นแบบใช้คำพูดที่รุนแรง หรือรับรู้อะไรที่มัน เสียความรู้สึกนะเกิดขึ้นฉับพลันไปจับโป๊ะได้อะไรเงี้ยก็ให้ระวัง แต่ถ้าคนที่ทะเลาะกันไปแล้วก่อนหน้านี้มีสิทธิ์ว่ามันยังไม่ได้ทิ้งหายไปไหนนะขอขยาย The Tower มาทำไมนะมาทำไมเนี่ยนะเอออาจจะมีคนอารมณ์ร้อนแล้วก็ทะเลาะกันอีกได้นะแต่พลอยมองว่าสำหรับคนที่เคยทะเลาะกันไปแล้วนะเคยทะเลาะกันไปแล้ว คุณจะหันหน้ากลับมามีการกลับมาค่ะการกลับมาพูดมาคุยกันนะคะมารักกันมาเริ่มต้นใหม่คนนึงอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะพวกคุณอาจจะทำงานร่วมกันนะคนนึงอาจจะเป็นผู้ใหญ่คิงถือไม้คนนึงอาจจะเป็นเด็กนะคะคนอายุที่แตกต่างกันนะฉะนั้นคุณเหมือนเริ่มหันหน้าเข้าหากันอะนะหันหน้าเข้าหากันอาจจะมีงานที่ต้องให้มาพูดมาคุยกันหรือ การที่จะปลูก เออกิ่งไม้สร้างสร้างต้นเขาเรียกว่าปลูกต้นรักกลับมาใหม่อะค่ะเออเนี่ยฉะนั้นมีสิทธิ์นะเพราะว่าพลอยมองว่ามันไม่มันมีคนที่ไม่ยอมให้จบไปง่ายๆอะค่ะถึงแม้ว่าอดีตที่มันแบบ ร้ายแรงนะก็ดูว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยมีสิทธิ์ว่าจะหันกลับมาอันนี้ไม่ต้องถามแล้วเนาะว่าเขาจะกลับมาไหมนะก็เป็นแค่ดวงโดยรวมอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะแต่การเริ่มต้นของเขาเขาก็จะดูแบบเพิกเฉยและเย็นชานิดนึงแต่ถามว่ากลับมาไหมพลอยมองว่าก็อาจจะกลับนะอะไรเงี้ยกลับแต่ว่ามันเริ่มคิดตรงกันแล้วนะความรู้สึกเริ่มคิดตรงกันแล้วว่าอ่านะขาดกันไม่ได้หรอกยังถือกันไว้อยู่นะคะแล้วก็ยังมีสองถ้วยมาด้วยนี่ไงสองถ้วยมันคือคนที่หันหน้า กลับมาพูดมาคุยกันนั่นเองนะคะก็ลองดูเนาะชาวราศีกันย์สำหรับคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะคะอ่ะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีกันย์อีกไหมคะขอไพ่สรุปและไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกันย์หน่อยค่ะ นะคะ ขอดูหน่อยดีกว่าว่าถ้าเขาพูดกับชาวราศีกันย์ได้หนึ่งประโยคนะฮะเขาพูดกับชาวราศีกันย์ได้หนึ่งประโยคนะฮะเขาอยากพูดอะไรกับชาวราศีกันย์คะคนคนนั้นที่นิ่งหายกันไปที่ไม่พูดไม่คุยกันนะฮะขอดูหน่อยว่า เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีกันย์ เขาไม่ได้ตัดคุณหายไปไหนนะ คุณก็เป็นสิ่งที่เขามีในชีวิตนะแต่ ชีวิตของเขาไม่ได้มีคุณอย่างเดียวอะ <laughs> โลกทั้งใบอะมันเหมือนกับ หลายอย่างเขาไม่ได้ปล่อยอะไรไปเลยเขายังไม่ได้ลืมคุณหายไปไหนเลยนะฮะอืม แต่การปัญหาที่มันเกิดขึ้นพวกคุณแบบ พลอยว่ามันเหมือนการไม่ยอมให้กันมันขัดแย้งวันนี้มันคือการขัดแย้งและไม่มีการลดลาวาศอกให้พลอยว่ามันมีคนหนึ่งนะที่ เอ่อยังลดลาเพราะว่าเห็นไหมมันมี แสงที่มีอยู่มันมีคนลดแต่อีกคนหนึ่งอ่ะใช้อารมณ์นะแล้วก็ยังไม่ยอมลดให้มันอาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณที่มีเรื่องบางเรื่องที่มันเหมือนไม่ชอบตรงนี้อยากแก้ไขตรงนี้นะ และเขาบอกว่าอืมนะเขาอยากบอกว่าเขายังปล่อยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรือคุณเองนะคุณเองยังแบบ ปล่อยกับเรื่องที่ มันเกิดขึ้นไม่ได้นะคือเขาเรียกว่าอะไร ยัง ไม่ยอมเคลียร์ใจกันจริงๆอ่ะเห็นไหมฮะถูกมัดไว้นะฮะเอาปัญหามัดไว้กับตัวเองยังพยายามที่จะงัด แข็งข้อต่อกันแล้วก็ปิดกั้นตัวเองอยู่ในพื้นที่ฉะนั้นมันเหมือนมีคนคนหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ถ้าเป็นเขาเขาก็จะรู้สึกว่าเขายังยังไม่อยากที่จะแบบ ปล่อยให้เรื่องนี้มันจบไปง่ายๆมันต้องมีการที่ต้องเคลียร์กันหรือต้องให้ทุกอย่างมันถูกปลดออกมานะฮะแล้วถ้าคุณเป็นคนที่กระทำเขาก็อยากที่จะ ให้คุณได้เรียนรู้นะได้เรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าคุณเป็นคนที่ ชวนเขาทะเลาะหรือพูดแรงหรือทำให้เขาเกิดปัญหาเขาก็อยากให้คุณ นะจัดการกับสิ่งนี้เคลียร์กับเรื่องนี้แต่ถ้าเขาเป็นคนทำนะเขาก็เหมือนกับว่าอยากให้เรื่องนี้มันถูกเคลียร์จริงๆอะค่ะเออมันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่ยอมเคลียร์กับปัญหานี้เขาก็เลยบอกว่าอะถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือมันต้อง ยังปล่อยวางไม่ได้ยังต้องเคลียร์กันไปก่อนนะฮะเออต้องเคลียร์ให้ได้ก่อนกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะฮะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับชาวราศีกันย์บ้างคะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกันย์หน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคะ The Hangman ชาวราศีกันย์นะ คุณรู้ทุกอย่างแต่คุณแก้ไขไม่ได้ Justice เกิดขึ้นอาจเป็นชาวราศีตุลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหนึ่งเหรียญ อืม ขอขยายค่ะ ทำไมเป็นหนึ่งเหรียญคะ มันอาจจะเป็นการที่ Hangman อ่ะ คุณรู้ปัญหานะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดเพราะอะไร บางทีอาจขึ้นเกิดขึ้นเพราะชาวราศีกันเองก็ได้ การที่เขาบอกว่า Hangman พอให้คุณ Hangman คือการที่แบบ รู้ทุกอย่างแก้ไขไม่ได้ แนะนำช่วงนี้ชาวราศีกันนั่งสมาธินะฮะ ปัญหาของคุณมันเกิดขึ้นจาก อารมณ์ พลังบุญที่มัน มันลดน้อยลงนะทำบุญแต่ทำบุญด้านไหนทำบุญเรื่องการนั่งสมาธินิดนึงนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันผูกมัดคุณไว้เห็นไหมฮะ กลับหัวไพ่ขึ้นนะฮะเป็นการทำสมาธินั่นเอง ฉะนั้นตอนนี้คุณถูกมัดขา สิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ฉะนั้นอยู่นิ่งๆ เขาอาจจะบอกให้คุณอยู่นิ่งๆก็ได้นะ อยู่นิ่งๆเพื่อรอจังหวะเวลา เพราะคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การได้รับความยุติธรรมหรือถูกตัดสิน การที่จะได้รู้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่ชอบถูกต้องนะฮะ คุณจะเห็นคุณไม่ต้องไขว่คว้าอะไรค่ะ คุณอยู่นิ่งๆเหมือน The Hangman นะฮะ มันจะมีจังหวะเวลาเองและสิ่งที่คุณจะได้รับมันคือเรื่องที่ดีค่ะ ชาวราศีกัน วันนี้นะไปเมื่อมันมีปัญหาเขาเงียบไป คุณเป็น The Fool ก็ได้ค่ะ ปล่อยให้เขาไปเลย เราอยู่เงียบๆของเราอยู่แบบสนุกสนานอยู่แบบมีความสุขแล้วก็อยู่แบบ The Hangman คือนั่งสมาธิในเวลาที่ว่าง แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะมีเกณฑ์การติดต่อมาทางออนไลน์นะคะ ทางออนไลน์หรือ การ เอ่อ เรียกว่าอะไร เรื่องดีๆมันจะเข้ามาอาจจะไม่ได้เข้ามาทางเดียวก็ได้ เขาไม่ได้ลืมคุณไปไหน แค่เขาเอาคุณซ่อนไว้ เก็บความรู้สึกที่มีฝั่งคุณไว้ เดี๋ยว ถ้าคุณอยู่เพิกเฉยได้ คุณเฉยได้ คุณเงียบหายได้ คุณลองนั่งสมาธิดูนะ แล้วก็ทำใจให้สบาย สิ่งดีไม่ว่าเรื่องใดที่คุณกำลังรอมันอาจจะยื่นมาหาคุณก็ได้ เพราะว่าไพ่ Justice ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะคะ ชาวราศีกัน โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครอยากเรียนอ่านไพ่ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ชาวราศีกันและชาวส่องนะ เพราะว่ามีชาวส่องฝากเป็นกำลังใจนะ กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ ใครที่เข้ามาใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ